สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมมารับฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณเพจมูนตูนด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเขาได้แปลเรื่องอะไรอีกบ้างนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ข้าขอปลดเจ้าออกจากการสืบทอดบัลลังก์ออกไปให้พ้นซะ องค์ชายระดับที่ 7 โนอา เรื่องนี้สำหรับฉันแล้ว thank you ครับท่านพ่อ มันคือสิ่งที่เฝ้ารอมานาน ตอนที่ 1 องค์ชายระดับที่ 7 ถูกขับไล่ วงเล็บต้องดีใจด้วย แต่แตงเหรอ จะไม่ประท้วงถึงสาเหตุที่ทำไมถึงโดนขับไล่เลยหรือยังไง มันก็นะ เพราะผมมันไม่เอาไหนใช่ไหมล่ะ โนอา องค์ชายระดับที่ 7 แห่งอาณาจักรเกตานิก้า รู้ตัวดีอยู่แล้วสินะ จากพิธีประเมินในครั้งก่อนเจ้าถูกตัดสินว่าไร้ skill อาณาจักรแห่งนี้มีธรรมเนียมมอบสิทธิ์สืบทอดบัลลังก์ให้กับองค์ชายทุกคน จากนั้นก็จะทำการเลือกว่าผู้ใดเหมาะสมที่สุด ไร้ skill มันถือเป็นจุดด่างพร้อยของราชวงศ์ เจ้ามันเหมาะสมกับการเป็นราชาองค์ชายโนอา ฮะ แต่การจะขับไล่องค์ชายมันก็อาจจะทำให้อาณาจักรของเราถูกลือในทางที่ไม่ดีเอาได้ ดังนั้นแล้วข้าจะขอมอบดินแดนกาเตอร์ให้กับเจ้า ฉากหน้าจะถือว่าเจ้าพ่ายแพ้ศึกแย่งชิงบัลลังก์และให้ไปเป็นเจ้าเมืองที่ชายแดน เข้าใจนะ thank you ครับ ก็แล้วไอ้ thank you มันคืออะไร โนวา ข้าว่าองค์ชายระดับที่ 6 ครอบครอง skill นักดาบศักดิ์สิทธิ์ ท่าทีแบบนั้นมันคืออะไรกัน นี่แกไม่อยากได้ตำแหน่งราชาเลยยังไง แกน่าถูกลดขั้นลงแล้วนะ โดยการตัดสิทธิ์ออกจากการสืบทอดบัลลังก์ แต่แล้วสีหน้าลันลาแบบนั้นคืออะไร จะไม่ให้ดีใจได้ไงแล้วก็คนเขาอยากโดนขับไล่นี่หว่า เฮ้อตรงนี้ยอมไปดีๆแล้วกันนะแหมน่าเสียดายจังแฮะ ฉันอยากจะเป็นราชาแท้ๆเชียวนะเนี่ย เสียดายเสียดาย ที่สุดจนถึงที่สุด แกนี่มันน่าโมโหจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพี่ชายม้างาน เขาหมายถึงคนที่เป็นม้าพ่อพันธุ์ไม่ได้นะครับ ลูกชายฟันลูกชายคนอื่นต่อหน้าราชามันเรื่องใหญ่เลยนะฟ้อย ตายซะ ตกใจหมดเลยอ่ะมองไม่เห็นดาบของท่านพี่เลยนะ นี่ตั้งใจหวดลมสิแล้วสินะครับเนี่ย ช่างเป็นคนที่มีเมตตาจริงๆดาบมัน หมายความว่ายังไงอ่ะ ท่านดาวานะเหรอจะปราณี มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันจริงเหรอ โอ้โอ้ ไอของปลอมที่มีดีแค่ skill เอ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้ ยังกับว่ามันหักดาบของเรา ที่เร็วกว่าเสียงและแข็งกว่าเกล็ดมังกร อย่างนั้น ยังไงอย่างนั้นเลย มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง เฮ้ยโนอา ขอบคุณที่เลี้ยงดูมา15 ปีนะครับ งั้นผมขอไปใช้ชีวิตสบายๆอยู่ที่ชายแดน ในฐานะเจ้าเมืองของที่นั่นก็แล้วกันนะครับ แสงนั่นมันอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนโนอา บาย เวทเคลื่อนย้ายเหรอ มันเป็นเวทโบราณที่มีแค่นักปราชญ์เท่านั้นที่ใช้ได้ไม่ใช่หรอกเหรอ คงจะตาฝาดไปแหละครับ ท่านโนอา โดนขับไล่ออกมาจริงๆแบบนี้จะดีแล้วหรือคะ เฮ้เฮ้ลอรี่ นี่เธอลืมแผนการวางมือที่แสนงดงามของฉันไปแล้วหรือยังไงอ่ะ ก็ยังจำได้ค่ะ ผู้ติดตามของโนอาลอรี่ ถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการสืบทอดบัลลังก์และถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองของบ้านนอกที่ไม่มีรู้จักแม้แต่ชื่อ ตรงตามแผนที่วางไว้เป๊ะ เท่านี้ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระแล้ว ไม่เอาไหนอ่ะเจ๋งโคตรเลยว่ะ เอาเข้าไป มาอ้างตัวว่าไม่เอาไหนอยู่ได้ นักดาบศักดิ์สิทธิ์นักปราชญ์อัจฉริยะผู้กลับมาเกิดใหม่หลังขัดเกลาชีวิตของตนจนถึงขีดสุดไป2 รอบจริงๆแล้วท่านไม่ได้ไม่เอาไหนเลยไม่ใช่หรือไงกันคะ ทำไมยอดวีรบุรุษแบบนั้นถึงเลือกใช้ชีวิตรอบที่3แบบนี้กันล่ะคะ ฟังให้ดีนะลอรี่ ก็จริงว่าฉันเกิดใหม่ไปแล้ว2 รอบ และทั้ง2 รอบนั้นฉันก็เป็นวีรบุรุษแต่สุดท้ายแล้วมันก็น่ารำคาญเนี่ยสิ พอมีพลังแข็งแกร่งอยู่กับตัวก็ต้องโดนลากเข้าไปพัวพันกับปัญหา ต้องทำให้คนเขาแค้นทั้งที่ไม่ได้อยากเลย ต้องปราบสัตว์ประหลาดที่ไม่ได้อยากจะปราบมัน หลังได้เป็นวีรบุรุษมา2 รอบในที่สุดฉันก็ได้ตรัสรู้น่ะ ว่าการทำงานน่ะมันเฮงซวย เพราะเงี้ยฉันถึงได้เลือกกลับมาเกิดใหม่เป็นองค์ชายยุคสมัยที่สงบสุขไงล่ะ แต่ก็ ไม่นึกเลยว่าจะมีเรื่องน่ารำคาญอย่างศึก ย่างชิงบัลลังก์รออยู่นะ และเพื่อที่ฉันจะได้ถอนตัวจากศึกชิงบัลลังก์มาแบบชิวๆ ฉันเลยตัดสินใจจะแกล้งทำเป็นไม่เอาไหน ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ฝีมือดาบก็ไม่ได้เรื่อง สมองยังกลวงอีก และซ้ำให้แน่ใจอีกดอกด้วยพิธีประเมิน ใช้เวทมนต์เปลี่ยนผลลัพธ์ทำให้ค่าประเมินออกมาว่าฉันไม่เอาไหน ไร้ skill อยู่ไหนคะองค์ชาย ลาลาลา เฮ้ย ฟังให้ดีนะคะท่านโนอา ฉันก็อยากบอกมาตั้งนานแล้ว ท่านน่ะ จริงๆแล้ว ลอรี่ ตั้งรับให้ดีๆล่ะ ตอนนี้เป็นแมวคงทำได้ใช่ไหม เมียว เมียว หินภูเขาไฟเหรอ ภูเขาไฟแถวนี้มันปะทุงั้นเหรอ ท่านโนอา ถ้ามีการโจมตีเข้ามาเขาช่วยบอกกันหน่อยสิคะ ฉันก็บอกไปแล้วไง เธอนี่พิลึกจังนะลอรี่ คนที่พิลึกมันคือท่านต่างหากล่ะคะ หลบการโจมตีที่พุ่งมาเร็วขนาดนั้นได้รวดเร็วกว่าใคร แล้วยังหนีไปด้วยเวทบินที่เป็นเวทมนต์ขั้นสูงอีก ฉันว่าเธอพิลึกจริงๆแหละนะ ในสมัยที่ฉันมีชีวิตอยู่ตอนเป็นนักปราชญ์แม้แต่เด็กก็ยังใช้เวทบินกันได้เลยนะ เรื่องสมัยก่อนแบบนั้น เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ เสียงเท้าเหรอ เอ๊ะ เต่าภูเขาไฟ นั่นมัน monster rank S ไม่ใช่หรือไงกันล่ะคะ นี่เธอกลัวอะไรของเธออะทั้งที่เป็นเทพมารแท้ๆก็ตอนที่ฉันถูกท่านผนึกพลังเอาไว้ไม่ใช่หรือไงกันคะ จะว่าไปก็จริงแฮะ ตัวจริงของลอรี่ก็คือเทพมารที่ถูกผนึกอยู่ในคลังหนังสือต้องห้าม แต่ตอนเด็กๆเธอโดนฉันยำเละแล้วกลับมาเป็นลูกน้องฉัน ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องนั้นนะคะ ท่านโนอาจะทำยังไงดีอะ อีกฝ่ายเป็นสัตว์อสูร rank S เลยนะคะ ฮะ นม rank S เหรอ สุดยอด พูดอะไรของท่านกันคะเนี่ย แย่แล้ว มันตกลงมาทางนี้แล้วค่ะ ท่านโนอา เวทมนต์สร้างดาบ หา แกว่งครั้งเดียวทำไมมันกลายเป็นผุยผงขนาดนั้นได้กันคะ ก็ฟันให้เป็นแบบนั้น มันก็ต้องทำได้สิ ทำไม่ได้หรอก เต่าแบบนี้ในสมัยที่ฉันมีชีวิตอยู่ตอนเป็นนักดาบศักดิ์สิทธิ์ แค่นักผจญภัยระดับกลางก็ยังโค่นได้เลยนะ อย่าเอานักดาบศักดิ์สิทธิ์มาเป็นมาตรฐานสิคะ ยุคสมัยก่อนที่ท่านมีชีวิตอยู่กับยุคสมัยนี้ เลเวลมันต่างกันค่ะ คาเม คาเม มันอะไรล่ะนั่นน่ะ ภาษาเต่าค่ะ คาเม คาเม คาเมอยู่ได้หนวกหูจริงๆ มันรบกวนชาวบ้านนะ หายไปซะ คา เม อย่าบอกนะคะว่าเวทมนต์เมื่อกี้ จะเป็นมหาเวทน่ะ ฮะ ไม่เอาน่า มันก็แค่ flare ball เอง เฮ้ย รถม้าโดนทับพังหมด มาคิดดูดีๆ บินไปก็ได้นี่หว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ทำไมถึงทิ้งฉันเอาไว้กันคะ ท่านโนอา นี่ท่าน จะเก่งเกินไปแล้วนะคะ เอ๊ะ เหมือนลืมอะไรไปเลยแฮะ